สวัสดีครับสิสวัสดีครับอโ้ยหยได้กี่ดอกเนี่ยเออสองสี่สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปกินข้าวบ้านพ่อแม่กันแต่เรามาแวะที่สวนผักก่อนเพื่อจะมาตัดดอกอติโชกไปฝากพ่อกับแม่นะคะหูย เจ้าแมงมุมน้อยระวังฟินจนังเลยตัดผักตัวเองเนี่ยมดเพียบเลยต้องเอามดออกก่อนเดีย๋ยวจะต้องมาล้างน้ำแต่ละดอกก่อนนะเพราะว่ามันมีมดมีเพลียนะคะ แล้วนะคะแปดดอกหครั้งนี้เพียบเลยนะป่ะพปกินข้าวบ้านพ่อแม่กันนะคะขอโทษของเต็มมือไปหน่อยป่ะขนของมาบ้านย่าก,กัน,น,นมาแล้วใช่ปะ่ะเสียงวิ่งมาลืมเอาขนมมาให้ไอาร์เสละ่ะอุ้ยดอกไม้แม่สวยจังเลยอะ่ะมาแล้วมาแล้วเสียง ว้าวไปไป bravo เมื่อเช้าพ่อกับอาริสไปที่บ้านพ่อจูงอาริสจากนี้เดินเล่นไปถึงบ้านฉันม,ม,ม,มีอะไรโขมือสิสตางค์ก็ตลสต์แฮะ แม,แม่เตรียมไปซะเยอะแล้วอาหารเวลาพวกเรามากินข้าวที่บ้านนะคะแม่จะเป็นคนเตรียมทั้งหมดเลยนะอนอกจากเวลาม,มีแขกมาเนี่ยเราก็จะมาก่อนจะมาช่วยแม่บ้างแต่นี่แม่เตรียมคนเดียวปกติเลยนะคะอาหารเยอะแยะแบบนี้เหมือนที่เวลาพ่อกับแม่ไปกินข้าวที่บ้านแล้วกุ้งไก่ก็ทําคนเดียวเนะาะ

นี่มะเขือเทศดิบนะคะทอดได้นะชาวอิตาเลียนนิยมกินนะคะมะเขือเทศดิบเอามาชุบแป้งทอดแล้วก็มีสุกี้นี้ร้านนี้รู้สึกจะเป็นผักกาดอันนี่ผักกาดอันนี้เป็นแครอทแล้วก็นี่อะไรเนี่ยเหมือนมังฝรั่งหรืออะไรสักอย่างแล้วก็เฟนเนลที่ดอกสุกี้นี้นะคะพาสต้ากับซอสปลานะคะ Eh, sì, sì. Poi adesso il formaggio è A parte peorino, poi ne posso mangio, Quello è buono, peorino, quello, è buone, quello fresco, quello buono al latte crudo. Si sente, si sente. È al latte crudo, ah, non è bello. quello che scrive nel quadro del

พาสต้ากับซอสปลาของแม่ไม่เคยผิดหวังเลยนะปลาปลาหมึกกุ้งนะคะเอามาผัดรวมกันง่ามากเลยแค่เจียวกระเทียมสับกับพาสลรี่สับแล้วก็เอาปลาพวกนี้ลงไปผัดนะปรุงด้วยเกลือแล้วก็นมอีกนิดหน่อยนะคะอร่อยมากๆเอามาคลุกกับพาสต้าได้ทุกชนิดเลย พร้อมหมดแล้วผักทอดสลัด <subjects> ม I mean, ุกยาปลาหมึกทอดกปลาทอดแล้วก็มีปลาตัวเล็ก้ Mm. questo è il numero uno fiori fiori di sottocampo fiori mm. allora. una... cioè, se tu lo mangi è mm. eh. Eh, sono ancora coccanti fiori mm. fiori, sono... Sono fiori sono e I fiori sono buoni anche le zucchine sono rimaste abbastanza sì, anche le zucchine i filocchi no però ดอก <punct ures S 1> สกีนี้ก็เหมือนดอกฝักทองนะ,ะนะคะเหมือนกันเลยแล้วุเปียนูมโนขนมมาแล้วตัวเปียยตัวโตตัวแม่ยกขนมมาแล้วขอบคุณค่าเอ้ยเ้ยเปียนเพียนเพียนผู้ช่วยหรือตัวปวดอตอบมาจิตอบมาจิฟังภาษาไทยรู้เรื่องป่ะไม่ต้องไปของกินเยอะ อันนี้แล้วออกมาปล่อยเต่าก่อนมาเร็วยานี่แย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 นี่โอ้ตื่นเต้นหน้ตาตื่นเต้นมากเช้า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 แยนี่เดี๋ยวเอาเขาลงมาข้างล่างมานี่เดินมางี้จะได้หยิบง่ายๆเร็วยานี่แยนี่หัวแยนี่หัวแยนี่แยนี่ขังเคขาเละ บราวอฉลาดจังเลยเดี๋ยวปล่อยอย่อย๋ปล่อยแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่เราเจอกันของปีนี้นะฮะอีกเต่าน้อย ดูสิกูเกยไปเดทบายโคเวที่สวนหน้าบ้านมาให้เขาเดี๋ยวไปไปดูสลัดของพ่อพ่อบอกกอใหญ่สวยกับเดิมกินไหมเนี่ยหรืออยากจะเล่นกินมากกินมากอยู่ตรงนี้นะเอาเอาผ่านได้ไหมเอาดูดูดูติดอย่เงี้ยเอาผ่านได้ไหม ผ่านไม่ได้โมนั่งสารอันนี้อายาได้ตัวขี้ฉาน,นี่วขึ้นมาดูอ๊บอึอ๊าทำเขาขึ้นมาดูผักสลัดพ่องบนพ่อจะให้สลัดไปกินแต่ว่าเราเพิ่งซื้อมาอในตู้เย็นยังมีอยู่เลยพ่อภูมิใจมากเลยเย โอโหนมองด้านซ้ายล่างสุดนะเอสวยเลยและวายขึ้เลยว่ะบ้านเราเรามีอีบแล้วล่ะนั่ิดอกไอริสเต็มเลยขึ้นเป็นแถบเลยอ่ะเสียดายต้นเชอรี่ต้นใหญ่เหลือแต่ตอ ท่านผู้ชมเก่าๆจำกันได้ไหมที่พวกเรามาปินเก็บเชอรี่นะคะเหลือแต่ตอมันตายนะมันตายต้องตัดออกสันนิษฐานว่าเป็นพราอาริสมาฉี่รถทุกวันเป็นเวลาเกือบสิบปีมันก็เลยตายดอไอรนีสวยมากเลยใบมันก็สวยนะนี่พลัมป่าออกลูกแล้ว ทำป่าพันนี้หวานเจี๊ยบเลยหวานเกินเนี่ยหวานแอบใ้พ่อบอกตัดทิ้งตั้งเยอะมันขึ้นเองนะเฟเนลป่านะคะดูสีกือตามบันไดก็ขึ้นพ่อบอกนี่ข้างบนมันก็ปลิวขึ้นมาหน้าเต็มเลยมันขึ้นง่ายมากนะเหมือนพักชีลาวอ่ะดูสิเต็มไปหมดเลยข้างบนนี่นะคะเยอะเลยอ่ะเฟเนลป่า ดอกไอริสสวยมากๆแม่ชอบดอกไม้นี่เด็ดไปให้น้องเต่ากินได้ไดไดพ่อบอกเอาต้นฟิกมาปลูกปลูกแทนเชอร์รี่ก็เพื่อนพี่มิก่ะบอกจะเอาเชอร์รี่มาให้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็เขาไม่ได้เอามาให้เลยปลูกต้นฟิกซะเลยนี่พ่อกับแม่ชอบกินมากเลย,ยต้นฟิก บลดี <Bell> uh ้ huh. นี่ก็ต้นฟิกนะคะออกลูกพันธุพื้นเมืองของอิตาลีชื่อพันดอตตาตเป็นพันธุพื้นเมืองของอิตาลีนะคะเวลาสุกมันจะมีสีเขียวอมเหลืองค่อนไปทางเหลืองมากกว่าเวลางอมเนาะหวานเจี๊ยบเลยหวานแล้วก็หอมมากย่านี่ย่านี่หิวยังเวลาออกมาข้างนอกน,นี่ไม่เคยหิวเลยตื่นเต้นหิวบ้างไหมเนี่ย ตมนี้ดมนี้หอมนะนกินมากกินมากไม่กินพลังเยอะนะแกแรนี่เดินชับชับชับับ,บ,บวิ่งเลยก็ว่าได้ใครว่าเต่าช้าอุ้ยกินแล้วนี่ไงนี่ไง,ไงหิวแล้วหิว,หว,หวเดินเยอะอดีอะกินเลยลูกนี่แย่ไปหมดเลยอุ้ยเขาไม่เคยกินแบบนี้นี่ครั้งแรกนะแกอ,อยู่มาตั้งสิบกว่าปีไม่เคยเลยที่กินอาหารแบบเนี้ยแปลว่าหิวมาก ดีใจตื่นเต้นเดินไม่หยุดเลยอ่ะดูไอ้ห่อยใช่ไหมท้าทางก็หิวจัดเลยนี่กินตะลูกกินตะของดีๆทางนั้นอกินเลยกินเข้าไปอ,อปากมันเริ่มเลยต่างกับลักกี้ที่บ้าน,นจริงๆเลย นายักจังยืยหนูเหนื่อยใช่ไหมคะเนี่ยสมุนไพรพวกเนี้ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเขามากเอา้าหนูจะเดินไปไหนล,ลูกกินก่อนกินก่อนกินก่อน,อนกินก่อนกินก่อนอย่ามมัวแต่ห่วงเล่นกินก่อน